ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สู้คนเนาะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพร พารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะเจ้าภาพหลักเนาะค่ะเฮ็ดห้องน้ำนะคะหัวหน้านวพร ทีมงานคุณเจเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่ได้มาเป็นเจ้าภาพหลักเนาะค่ะห้องน้ำลานธรรมแม่ชีไสยะเนาะค่ะขออนุโมทนาบุญน้ำเด้อค่ะ ค่ะพี่น้องคะนี่กากำลังสั่งของมาเฮ็ดห้องน้ำเนาะค่ะก่อนอื่นกา ด้วยน้ำใจของหัวหน้านวพรนะคะพี่น้องเด้อค่ะจากแรงศรัทธาของเพิ่นเนาะค่ะ ขอให้ย้อนกลับไปหาหัวหน้านวพรเนาะค่ะร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณ ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ ค่ะท่านมาบาทหนึ่งสลึงใดก็ขอให้หัวหน้านวพรกับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อค่ะ บ่ว่าสิรวมเป็นหินเม็ดหนึ่งทรายเม็ดหนึ่งเนาะค่ะปูนสอบหนึ่งเนาะค่ะก็ขออนุโมทนาบุญนำเด้อค่ะ ทางนี้ทีมงานสร้างก็เริ่มเฮ็ดเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะอันนี้ก็ได้ทางวัสดุก่อสร้างเนาะค่ะ เพิ่นมาส่งค่ะพี่น้องค่ะ น้ำเย็นไปเสิร์ฟให้พี่น้องมาแต่ทางเฝ้าไร่นะลูก อ๋อโอ้เดี๋ยวไปถ่ายทางนี้ก่อนเห็นเห็นพี่น้องถือสาดมามาไปถ่ายทางนี้ก่อนเดี๋ยวนี้ทะเบียนรถตู้ยังเนาะสิบ่ออกสามตัวซะบ่เนาะ ฮะ เออแม่นลูกเอาไปพี่มาพี่เบิร์ดเลยเป็ก อ่ะมันอยู่หันแม่นเบิร์ดเลยเคลียร์เคลียร์อันพวกนั้นน้ำเด้อ ค่ะคุณแม่คะสวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะทีมงานสายบุญเนาะค่ะ เอฟ ซี ใจดีเศรษฐีใจบุญค่ะมาแต่ใส่ก่อนค่ะคุณแม่ค่ะ
เจริญศิลป์จ้ะ
เจริญศิลป์โอ้ที่ว่าออกมาจากทางเฝ้าไร่เนาะมันบอกที่โทรถาม
บ่ได้ไปเฝ้าไร่ลัด
โอ้ไม่ก่อน
ลัดแยกออกมาบ่ได้เขาพุ่นนะ
โอ้ค่ะ
แต่ว่าโทรถามบัดนี้ได้ลูกชายตั้ง จี พี เอส พุ่นโค้งไปพุ่นโค้งขึ้นนะพี่
ว่า
บ่ได้ลัดออกมาทางเส้นสังคมเห็นบ่ทาง
ค่ะ จ้า ค่ะ
แยกออกมาน่ะ
จ้าจ้าค่ะเราไปกราบแม่ชีเฮาอยู่เออละค่ะทะเบียนรถตู้ยังคะนี่
เหยียบถือ
โอ้เก็บเถือกโอ้ที่ว่างวันนี้แล้วกัน เออเออ ค่ะ ทะเบียนรถตู้นะคะ สกลนครนะคะห้าแปดหนึ่งห้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อรถสายบุญแต่เก่านี่บ่น้อยก็ลาวบ่ลาวก็ไทยเด้อค่ะพี่น้องค่ะจังไดก็ฝากไว้นะคะฝากไว้พิจารณา ค่ะนี่ก็สิเป็นทางด้านวงกบประตูหน้าต่างยังก็มาครบเด้อค่ะพี่น้องเด้อห้องน้ำเนาะค่ะสี่ห้องเด้อค่ะ เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตค่ะพี่น้องค่ะ ทางด้านโถส้วมปูนเนาะค่ะพี่น้อง ทางนี้สร้างกับตากแดด เหลี่ยมแมบแมบอยู่พี่น้อง ค่ะซึ่งได้ห้องน้ำไม้สี่ห้องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะขันเจ้าภาพท่านใดเนาะค่ะอยากรวมเป็นปูนสอบหนึ่งก็ร้อยห้าสิบบาทค่ะ อ่าสำหรับสิเป็นทราย เป็นหินเนาะค่ะพี่น้องค่ะสิบบาทเศร้าบาทก็แล้วแต่ อ่าตามกำลังศรัทธาเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะทำเท่าที่ทำได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะขอห้อยขอแขนเนาะค่ะว่าแต่เฮาบ่ตกขบวนบุญเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อ่าฝากไว้อันนี้ข้อสำคัญเนาะค่ะได้คำเว้ามาจากครูบาอาจารย์ใหญ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะครูบาอาจารย์ที่มากความสามารถเนาะค่ะขออนุญาตบาทคำเนาะค่ะบางคำก็เอาคำเพิ่นมาใส่เนาะค่ะอย่าตกขบวนบุญเนาะค่ะหรือว่าอย่าตกสะพานบุญค่ะพี่น้องค่ะไปไสก็ขอห้อยขอแขนสิบบาทบาทหนึ่งสองบาทก็เฮ็ดไปโลดค่ะพี่น้องค่ะแม่นอยู่บ้านเฮาก็ดีอยู่วัดว่าอารามเฮาก็ดีเนาะ อยู่บ้านไกลเรือนเคียงเพิ่นมีบุญหยังขอห้อยขอแขนไปโลดค่ะบ่บ่ต้องอายเฮ็ดบุญเนาะค่ะพี่น้องเนาะบาทหนึ่งสองบาทหยอดไปโลดพี่น้องค่ะค่ะผู้ใดมีหลายก็ค่อยเฮ็ดหลายเนาะผู้เพิ่นรวยแล้วก็ให้เพิ่นเฮ็ดหลายผู้เฮาทันได้รวยเฮาก็เฮ็ดน้อยๆไปเดี๋ยวเฮาก็รวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะวันนี้แอดก็สิพาไปเยี่ยมไปยามพี่น้องเฮาทางเฝ้าไร่ต่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะ ชุดแรกนะคะพี่น้องค่ะที่ได้เตรียมขันหามาพร้อม <laughs> ปกติดอกไม้ลานถ้ำกำลังสิตายนี่จากแล้วค่ะพี่น้องปงดอกน้ำบ่ทัน <laughs> เป็นคุณแม่แสดงว่าเขาวัดตลอดเนาะแม่เนาะ ดอกไม้ขันห้าธูปเทียนมาพร้อมเลยค่ะพี่น้องค่ะ พร้อมกับสาดเสื้อเนาะคะพี่น้องค่ะจากเจ้าภาพใจดีทางพี่น้องเฮาทางเจริญศิลป์เนาะพ่อเนาะ
เฮ้ยจะเริ่ม
อำเภอเจริญศิลป์ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็ฝนถล่มทลายค่ะพี่น้องคะฝนดีคัก ฝนถล่มทลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เด้อโรงครัวก็เป็นที่ เรียบร้อยก็สิเหลือแต่ทาสีแน่ ปูกระเบื้องแน่เนาะพี่น้องเนาะคอยเฮ็ดคอยสร้าง ค่ะมื้อนี้ฝนตกข้ามไปเบิ่งแม่ซี่ดูพี่น้อง เป็นสันไดแน่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องที่เขามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ ห้องน้ำก็มีความคืบหน้าแล้วเนาะคะพี่น้องเนาะสี่ห้องนะคะพี่น้องได้ห้องน้ำสี่ห้องเนาะค่ะ มาตรฐานค่ะพี่น้องค่ะมาตรฐาน ซี่เข้าไปทางไหนเนาะเปียกมันหยอดบ่เนาะเมื่อคืน ฝนฝ่าถล่มทลายพี่น้องค่ะฝนมาแห้งลมมาแห้ง ค่ะ ซุ่มเย็นไปเบิดพี่น้องต้นไม้ก็สิดีใจค่ะพี่น้องค่ะบริเวณลานธรรม โอ้บนฝนตกบนสิปลูกต้นไม้แล้วบ่แม่เฮาแต่เช้า เห็นฝนมาบ่ได้เด้แสดงว่าซุ่มซื่นแล้วเพิ่นว่า รอ ปลูกอ้อม ปูใหญ่เฮาอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้แม่จ๋าสาธุจ้า โอ้ตอนเช้าๆนะแม่เนาะอากาศดีๆฝนตก
ฝนตก อยากเมิด
เปียกหมด <laughs> ฝนสาดเอาน้ำบ่ทันเนาะ
สาดเอาน้ำบ่ทัน
โอ้เดี๋ยวโลกนั่นค่ะมีผ้าใบก็สิไข่เนาะแม่เนาะ
จ้า
ผ้าใบฝนตกมากก็สิได้หลุดกึบหลุดกึบแล้วเนาะแม่ ดอกแก้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ ความอุดมสมบูรณ์ จักหน่อยก็สิสวดมนต์ไปก็สิหอมห้วยๆไปได้เนาะแม่เนาะ
จ้า ดอกเบี้ยมันหอมเลยจ้ะ
หอมเด็กกันบ่แม่
จ้ะเดี๋ยวขึ้นมาหอม
เด็กๆมาหอมแต่กลางเว้นมาหอมบ่แม่
หอมอยู่
ห่างๆสิบ่หลายเท่ากลางกลางกลางดึก
หอมเย็นอยู่แม่น หอมบ่แห้งคือตอนกลางคืน
อืม
โอ้สี่ต้นสั่งมาจะสี่ต้น
จ้ะ
เดี๋ยวจะหามาใส่อีก
โอ้สี่ต้นขาดจัก
มาปรับ
ขาดจักต้นแม่
ยัง
อืม
อยู่หันสิก็สิยังอยู่
อืม
ข้างหน้าข้างหน้าก็สิใส่ประมาณสองต้น
ค่ะ จ้ะมัน
เพราะว่าทางยางพุ่น
จ้ะ
ยังอยู่ยังหลายอยู่
อืม
สิปรับดินทางนั้นเดี๋ยวก่อนเอามา
จ้ะ บรรยากาศตอนเช้าๆค่ะปู่กับย่าบ่มาคุยนำแน่บ่นี่แม่
บ่จ้ะ
บ่มาคุยเล่นบ่
บ่มาคุยเลย
โอ้ตั้งแต่เก้าสามเราบ่มาคุยเลย
บ่ได้ยินว่าจังไดเลย
อืม
เดี๋ยวบ่ได้ บ่คุยนำเพิ่นอีกบ่ได้คุยหาเพิ่น
โอ้ซื้อเลยเด้อแม่เด้อ
จ้ะ
เขาเจ้าคือว่าสิบเอ็ดเจ็ดยันน้ำมาโฮมอยู่สองสองโพ่นนี่เบิดได้แม่สองสามโพ่นนี่แหละเพิ่นไป
เออก็ว่าจังซั่นล่ะ
เนาะ หาเพิ่นอยากได้เลื่อนไทยอีกเนาะแม่เนาะ เมื่อมึงแล้วขั้นมันเป๊ะๆก็สิได้ได้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ ได้คือเก่าหั่นแหละงวดสิมานี่ก็ได้คือเก่า
ได้คือเก่าเนาะแม่เนาะ
ย่าเพิ่นก็สิมาให้คือเก่าหั่นตั่ว
อืม บ่ได้น้ำมันนี่บ่ได้เฮ็ดได้สร้างเลยเนาะแม่เนาะ
บ่แล้วบ่ได้ของมันบ่ได้เฮ็ดได้สร้างแหละ
อ่า มันมาแต่น้ำอันนี้เบิดเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ผู้ใดเฮ็ดบุญผู้ใดก็หวังอยากให้ครอบครัวดีขึ้นเนาะแม่
จ้ะ
ท่านมาบาทหนึ่งสลึงใดก็โอ้ยขอให้ครอบครัวผู้ขาดีขึ้นเด้อเนาะแม่เนาะ
จ้า
มีเงินเหลือกินเหลือใส่เหลือทานเนาะ แต่ช่วงนี้ยังคันได้มีตัวมักมันบ่แม่
ยังอยู่จ้ะ
ยังคันได้มีตัวมักเนาะ ค่ะ เอฟ ซี ก็ใจเย็นๆเด้อคุณพ่อก็บอกแอดจะเฝ้าให้อันขั้นใดก็อยากให้พี่น้องไปหยิบลอตเตอรี่เนาะแม่เนาะ
<laughs> ก็แม่นอยู่
เออบัดนี้ผู้ลางคนก็ว่าโอ้ยเดี๋ยวรัฐบาลเขาสิอันเจ้าก็สิเอาไปออกตัวใหม่ละแอดคันปล่อยเร็วว่าซั่น <laughs> เฮาก็อยากให้ เอฟ ซี หาลอตเตอรี่ไว้เนาะแม่เนาะ เพราะว่าขับไปใกล้ๆก็สิว่าอั้นอีกได้อบัดนี้แม่หาซื้อบ่ได้เบิดแล้วเพสิว่าได้บัดนี้ อ่าจังได๋คันมีความคืบหน้าก็สิเว้าสู่ฟังเนาะแม่เนาะ
จ้า
กำลังปลูกต้นไม้ขมักเขม้นนะคะพี่น้องเด้อส่วนอันนี้ก็กำลังบำรุงค่ะ ถ้าสำหรับมีความคืบหน้าจังใดแอดก็สิ ฝ่าวลงให้เบิ่งเลยค่ะพี่น้องค่ะพอได้หยิบได้จับสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ แต่สำหรับอันนี้ก็ก็ขอบคุณเนาะค่ะที่บางท่านเนาะก็คอมเมนต์มาบอกว่า อ่าสิเว้าหยังก็เว้ารถแอดแต่ว่าฝ่าวบอกเลขก่อนค่อยเว้าว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้มันก็จนใจคือกันแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะแต่ตัวแอดมักเลยกันก็สิเป็น ตองหกเด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดมักนำกระจัดผู้ใดขัดกระพานค่ะตองหกเนาะค่ะหกหกหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้ามักก็หยิบลอตเตอรี่ไว้จักใบเนาะค่ะทางช่องก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ชี้แนะแนวทางเท่านั้นหามันเป็นจังบุญค่ะพี่น้องค่ะเป็นจังบุญหาเฮามีโชคมีชัยก็ สิพ่อได้ อ่ามีเงินทำบุญเนาะค่ะพี่น้องคะพอได้เงินใส่อันซื้อแนวตักบาตรตอนเช้าเนาะค่ะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ตองหกค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยสู้ขู่สู่คน ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีจ้ากบยังว่าออกออกเลยแม่